อ๋อ
เพื่อที่จะให้ตัวศาลเจ้า
สอดเข้าไปได้ อ่า
ศาลเจ้าเคลื่อนที่ไปในจุดที่เราต้องการ แต่ทีเนี้ยศาลเจ้าเนี่ยเราหันทิศนี้อยู่
อืม ค่ะ
ทีนี้พอเราเราดันไปเนี่ย ที่จุดที่เราจะตั้งเนี่ย มันพอไปตั้งแล้วเราต้องหันสามร้อยหกสิบองศาหันกลับมาด้านนี้
ไม่ได้ อ่าอ่า
มันก็คือการ
อืม
หมุน
หมุนสามร้อยหกสิบองศา
อ่าอ่าอ่า
ทีนี้พอ พอหมุนเนี่ย มันเกิดการบอบช้ำ
อ๋อ
ของตัวศาลเจ้าเพราะว่า มันไม่มี เหล็กไม่มีอะไรเลยเป็นเป็นปูนเปลือกหอยเป็น
อ่าไม่โครง
อืม
เป็นเป็นการ
การสร้างสมัยโบราณเขาจะไม่มีโครงสร้าง
สมัยโบราณ ไม่มีคานไม่มีเหล็กทีนี้มันบอบช้ำมันก็เลยมีรอยแตกมีอะไร
อ่าฮะ
อืม
พอไปตั้งเอาไว้แล้วก็ ฝนตกหนัก
อ่า
มันก็เลยพัง
ถล่ม
ถล่มเลย
โอ้
มันถล่มเลย
อันนี้ปี
สุดท้ายเราเราเหลืออันนี้อันเดียว
ปีพศไหน
โครงฮะ
อันนี้คือคือเป็นเป็นโครงที่ว่า
โครงเสา
อายุน้อยกว่าศาลเจ้า
อ๋อ
ศาลเจ้าเนี่ย จะทำก่อนก่อนโครงนี้
ค่ะ
เอ๊ะตอนตอนนี้ถล่มอายุประมาณกี่ปีได้
อืม นี่เราทำมาเกือบสิบปีแล้วศาลเจ้าเนี่ย
ปีปีที่หลง
เพราะเพราะว่า หนูอะเคยมาไหว้เมื่อก่อนกับเพื่อนหนูมาทักช่วยทำความสะอาด
ถี่กง
ใช่
จีกง ประธานศาลเจ้าคือหยกหองส่งเต
ใช่ใช่
ซึ่งมี องค์พระเป็นผู้บริหาร
ค่ะ
อืม
แทนหยกหองทรงเต เป็นศาลเจ้าเดียวในประเทศไทยนะครับที่เป็นศาลเจ้าถี่กง
ใช่ มีก็ที่อื่นไม่มีจริงๆที่ที่ใช่
ที่อื่นไม่มีครับ นี่ เนี่ยเราจะเห็น เนี่ย นี่เป็นเป็นผู้สร้าง
โบราณเนาะหรือว่า
อ๋อ
นี่คือผู้สร้างคนแรกเลยมาจากเมืองจีน
ชื่ออะไรนะคะ
หลอบี้
โอ
คือหลอบี้
้
ครับ ทีนี้รูปนี้จะเป็นรูปที่สามารถยืนยันได้ว่า
อ่า
ศาลเจ้าเรา
อ่ะ
อายุประมาณไหน ผู้หญิงที่อุ้มเด็กคือภรรยาของหลอบี้
อ๋อ
ค่ะ
รุ่นที่ยืนอยู่แถวหลัง คือเป็นลูก
อ๋อ
ลูกเนี่ยเป็นคุณตาผม
อ๋อ
อ๋อ
ผมเนี่ยห้าสิบกว่าปีแล้ว
แต่ละทอดรุ่นที่สาม
ผมห้าสิบกว่าปีแล้ว
อ๋อ ค่ะ
อ่าฮะ
นะ generation ผมเป็น generation ที่สี่
เออรุ่นที่สามฮะที่สี่ฮะ
ที่สี่โอ้โห
อ๋อใช่หนึ่งสอง
อ่าแล้วทีนี้ในที่ผมวงสีแดงไว้นั่นน่ะ นั่นคือตัวศาลเจ้า
ค่ะ
อ๋อ
อืม อ๋อ
ก็ร้อยกว่า
โอ้
คือคือนับจาก generation แต่ generation เนี่ยมัน
ฮะ ฮะ
ค่ะ
พอจะ
บวกใช่
ได้อายุ นี่คือเป็น
อืม
ตอนที่เราวางเสาเอกของศาลเจ้านี้
ค่ะ
นี้ช่วงนี้เราก็ สะสมเงินมาเรื่อยๆเพราะว่าเรา เบื้องต้นเนี่ยเราจะทำให้ตามรูปเนี่ย
ค่ะ
สวยเนาะ
เอาให้สวย
สวยมาก
แต่หลังๆมัน อาจจะต้องเปลี่ยนแบบเพราะว่า ดูแล้วไม่สามารถ อืมอาจจะต้องปรับเปลี่ยนนิดหน่อย
อืม ค่ะ
แต่ก็ออกมาก็จะสวย
ค่ะ อืม
มันจะเป็นสาม step เลย
ค่ะ
ศาลเจ้านี่จะจะเป็นสาม step เลยจะ step หลังก็จะเป็นของหยกของแล้วก็ step
เป็นห้องโดยตรง
ห้องโดยตรง
อืม
ตรงกลางนี้ก็จะเป็นของ เอ่อ
คือกอง
เป็นเป็นของสิงห์
อ๋อฮะ
ด้านหน้าก็เป็นของโลเชีย
อืม
ครับจะเป็นสาม step
ค่ะ
เนี่ยรูปนี้ก็จะเป็น สิ่งของที่นี่เป็นแผงดั้งเดิม
ฮะใช่ใช่
เนี่ยมีแต่แผงดั้งเดิมที่อยู่ใน
ภาพวาดเมื่อก่อน
อืม
เป็นภาพวาดแล้วรู้สึกว่าจะมีป้ายถ้าจำไม่ผิดจำก่อนจะมีแค่ป้ายเล็กๆใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ
มีแค่ป้ายชื่อ
อันนั้นคือสิ่งเขาบูชามาตั้งแต่ร้อยกว่าปี
อ่าโบราณฮะเพราะว่าจำได้ที่นี่เคยมาจะมีป้ายอย่างเดียวจะไม่มีรูปป้ายมันเป็นป้าย
แล้วก็ มีป้ายเป็นป้าย
อ่าฮะ
ปัจจุบันก็ยังอยู่
อืม
ครับ
อืม
แต่เมื่อก่อนเนี่ย เขาจะไปเชิญ เทพกวนอู
ค่ะ
อ๋อ
มาจากเมืองจีน องค์เล็กๆใส่เฉียดหนามา
อ๋อ
แล้วก็มาอยู่ถึง generation หนึ่งที่ผู้ชายเขาเสียชีวิตไปไม่สามารถทำได้
ค่ะ
ก็มีญาติที่อยู่อีกที่หนึ่งเขาก็พาไป
อืม
ไปไปดูแล พอถึงปัจจุบันเนี่ยท่านจะให้ไปไปมามาเขาบอกเขาไม่มากวนอูไม่มาแล้ว เขามีบ้านเขาแล้ว อืม
ประมาณนี้เลยค่ะ แล้ว
ศาลเจ้าเนี่ยเป็นศาลเจ้าถี่กง
ค่ะ
งานหลักของเราก็คืองานถี่กงแซ
ฮะฮะ
คือถี่กงแซก็คือหลัง
ปีหนึ่งครั้งหนึ่งที่กองแซครับ
หลังจากไหว้
เทวดา
เออไม่ใช่จริงหลังจากเอ่อ
ตรุษจีน
ตรุษจีนอ่านิดหนึ่งจะเป็นงานไหว้เทวดาครับ
เออที่กองแซฮะเทวดา
อืม
อืมเป็นงานไหว้เทวดาเพราะเป็นศาลเจ้าเทวดา
ครับ
ค่ะ
อืมเดิมเนี่ยเป็น เอ่อ ที่ว่ามาจากเมืองจีนเนี่ยเขามาสร้างเป็นศูนย์รวมของ คนที่ อพยพมาจากเมืองจีนมาทำมาหากินที่นี่
อืม
แล้วก็ตั้งมี มีการบูชาในสิ่งที่ตัวเองเคารพนับถืออืม
อืมโอเค
อืมก็จนปัจจุบันเราก็มาเพิ่มเติมในเรื่องของการกินเจ
อ๋อดี
การกินผัก
กินผัก
นะเรามาเพิ่มเติมในเรื่องของการกินผัก
จริงๆแล้วการเพิ่มเติมนั้นมันคือจุดที่เพิ่มให้มันกว้างขึ้นจากคนที่ไปรวมกัน
กว้างขึ้น
อืม
เป็นกลุ่มก็จะได้เล็กมี
ครับ
สถานที่หลากหลายได้ได้
หลายจุด
ค่ะ
คือกินเจกินผักเนี่ยเรื่องอาหารเราก็ ค่อนข้างจะ ให้ความสำคัญมากจะเห็นได้ว่า ปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยจะมีคนเข้ามา
มากินเยอะ
กินเยอะมากปิ่นโตนี่หลักพัน ถึงสองพันปิ่นโตเลยครับ
ทุกๆปีเลยใช่ไหมคะอืม
และในในโรงทานตรงเนี้ย จะมีคนเข้ามากินต่อวันเนี่ยไม่น้อยกว่าห้าร้อยคน คือคือรอบเต็มเป็นรอบนะอันนี้ออกไปโน้นเข้ามา
เยอะมาก อ๋อ ค่ะ
นี่ออกไปชุดโน้นเข้ามา
พื้นที่ตรงเนี้ยเหรอคะ
ใช่เนี่ยในเนี้ยจะโต๊ะเป็นหมดแล้วก็มีตักอาหาร
อืม
คือวันนึงเนี่ยเยอะมาก